จากหนาๆต้อมันก็บางลง เนื้อบางลง
แค่สัปดาห์เดียวเนี่ยสัมผัสได้เลยการมองภาพเนี่ยชัดขึ้นน้ำตาไหลน้อยลง
เล่นโทรศัพท์ก็ไม่แสบตาน้ำตาก็ไม่ไหล อ่านหนังสือก็ไม่เบลอ
มันเป็นต้อเนื้อมันเข้าจะเข้าตาดำละ เข้าตาดำได้อีกนิดเดียวถึงตาดำละเห็นโฆษณานี่แหละก็เลยเอาดีคอนแทคมากิน มันแสบตาแล้วกินแล้วมันแม่แสบก็เลยยังไม่ไปหาหมอ ก็เลยกินรอดูก่อน อ่ามันหายแสบพอกินแล้วมันหายแสบก็เลยไม่ไม่ไปต้อมันก็บางลงเนื้อบางลงจากเจ็บตาเคืองตาถ้ากินไปมันก็ ไม่แสบไม่เคืองการแกก็จะลดลงไม่ต้องหยอดตาแล้วตอนนี้ไม่ต้องหยอดตาไม่ต้องล้างตา
อาการที่เราเคยเป็นก่อนหน้านี้คันตาเคืองตาแสบตามันรู้สึกดีขึ้นจริงๆนะคะแค่สัปดาห์แรกเลยมั่นเลยรู้สึกว่ามั่นใจที่จะทานตัวนี้ต่อเนื่องนะคะณวันนี้ทานมาได้สองเดือนแล้วนะคะจากก่อนหน้านี้ที่มีอาการกวนใจเราแสบตาเคืองตาคันตาแต่ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นน้ำตาเทียมก็ไม่ค่อยแทบจะไม่ค่อยได้หยอดแล้วค่ะ
ก่อนที่คุณป้าจะทานดีคอนแทคเนี่ย คุณป้าตาผ้ามัว น้ำตาไหลเวลาขับรถ เล่นโทรศัพท์ทั้งวันน้ำตาก็ไหล มองแล้วเป็นภาพซ้อน และลูกเนี่ยให้คุณป้าทานดีคอนแทคพอคุณป้าทานไปแล้วเนี่ยประมาณห้าวันน่ะคุณป้าทานเช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่ง พอทานไปแล้วสายตาคุณป้าดีขึ้น เล่นโทรศัพท์ก็ไม่แสบตาน้ำตาก็ไม่ไหล อ่านหนังสือก็ไม่เบลอขับรถน้ำตาก็ไม่ไหล รวมๆแล้วอาการทุกอย่างเนี่ยมันหายไปเลย